เรื่องนี้เป็นความเห็นทางกฎหมายที่แตกต่างกันนะครับเมื่อวานนี้ก็มีความแตกต่างระหว่างนายวันมูฮัมหมัดนอมัทธาประธานรัฐสภานะครับกับท่านอาจารย์บวรศักดิ์อุวันโนรองนายกรัฐมนตรีซึ่งดูแลเรื่องกฎหมาย นะ คือสรุปสั้นๆเป็นเบื้องต้นว่า อาจารย์วันนอร์ในฐานะประธานสภาแกก็ออกมาให้ความเห็นทำนองว่าถ้าฝ่ายค้านยื่นมาเนี่ยนะรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเนี่ย ยุบสภาไม่ได้ ทันทีที่ฝ่ายค้านยื่นมาสู่สภาเนี่ย หมดสิทธิ์ยุบสภาเลย ในขณะที่อาจารย์บวรศักดิ์ก็ท้าความว่าจริงๆแล้วสมัยก่อนก่อนหน้านี้เนี่ย มันยังต้องมีการตรวจทานอีกนะหนึ่งญัตติถูกต้องไหม เหมือนสมัยที่ พรรคประชาชนยื่นแล้วมีญัตติไปพาดพิงคุณทักษิณซึ่งพรรคเพื่อไทยบอกเอ้ยไปพาดพิงคนนอกไม่ได้บอกต้องตรวจสอบต้องเจรจาวิปต้องมาคุยกันสุดท้ายถอนไอ้เอามาแก้ไขใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความต่างมันอยู่ตรงที่ว่า ยื่นปุ๊บ หมดสิทธิ์ยุบปั๊บหรือ ยื่นมา มีกระบวนการตรวจสอบระยะหนึ่งหนึ่งตรวจสอบ ญัตติเขียนถูกต้องไหมตามระเบียบไหมพาดพิงคนนอกไหมและรายชื่อถูกต้องไหมนะก่อนที่จะบรรจุเป็นญัตติถ้า เช็คถูกต้องแล้วบรรจุเป็นญัตติ ทางการนั่นแหละถึงห้ามยุบสภาแต่ในระหว่างที่ยังไม่ได้บรรจุเป็นญัตติในระหว่างที่ตรวจสอบเนี่ย สมมุติว่าสามวันห้าวัน ไอ้สามวันห้าวันนี้ยังยุบสภาได้ นะแต่เมื่อวานคุณวันนอร์ก็ยืนเสียงแข็งยื่นแล้วยุบไม่ได้นะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งความเห็นนะครับเป็นอดีตผู้พิพากษา นายวัดติงสมิตนะครับอดีตผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกาแล้วก็เป็นอดีตประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ในวัดเนี่ยนะครับท่านก็พูดถึงว่า มีการถกเถียงกันในวงกฎหมายรัฐธรรมนูญคือคำถามที่ว่าเมื่อฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วนายกจะยุบสภาผู้แทนได้หรือไม่ ฝ่ายหนึ่งยืนยันว่าห้ามทันทีตั้งแต่ยื่นญัตติ แต่อีกฝ่ายกลับเห็นว่ายังไม่ห้าม จนกว่าประธานสภาจะตรวจสอบว่าญัตตินั้นสมบูรณ์แล้ว ประเด็นนี้จึงเปิดให้มีการตีความได้มากกว่าหนึ่งคำตอบ ท่านก็ไล่เรียงดูว่ามาตราหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยตัวบทเขียนไว้ว่าอย่างไรคือก่อนจะวิเคราะห์วิจารณ์ไปดูตัวบทกันก่อน ตัวบทมาตราหนึ่งห้าหนึ่งของรัฐธรรมนูญวรรคหนึ่งและวรรคสองเนี่ย ก็บัญญัติแต่เพียงว่า เมื่อมีการเสนอญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรี โดยมีสสไม่น้อยกว่าหนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร นายกรัฐมนตรีจะยุบสภาไม่ได้ ตัวบทใช้คำว่าเมื่อมีการเสนอยติซึ่งตีความได้สองแนว คือเสนอเท่ากับยื่นต่อประธานสภาแล้ว ถือว่ามีผลทันที หรือเสนอเท่ากับต้องผ่านการตรวจสอบความสมบูรณ์ของยติตามข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเสียก่อน นะ กลุ่มที่หนึ่งยื่นแล้วห้ามยุบทันที แนวความแนวการตีความแนวนี้อิงตามตัวบทรัฐธรรมนูญอย่างเคร่งครัดนะโดยยืนยันว่ายื่นเท่ากับล็อกอำนาจยุบสภาในทันที เพราะหากรอให้ตรวจสอบรายชื่อก่อนอาจเปิดช่องให้รัฐบาลยุบสภาหนีอภิปรายได้ เจตนารมณ์ของมาตราหนึ่งห้าหนึ่งต้องการป้องกันรัฐบาลหนีการตรวจสอบดังนั้นห้ามยุบสภาต้องเกิดขึ้นทันทีที่มีการยื่นญัตติอันนี้เป็น กลุ่มที่หนึ่งในความเห็นที่หนึ่งส่วนกลุ่มที่สองเนี่ยนะครับก็ตีความได้แบบนี้ว่ายื่นแล้วยังไม่ห้าม ต้องรอญัตติสมบูรณ์ก่อน อีกกลุ่มหนึ่งมองต่างออกไปและนี่คือความเห็นที่ขัดแย้ง และหรือแตกต่างจากแนวแรก นะครับ อาจารย์วัดเนี่ยนะครับบอกว่าต้องอ่านมาตราหนึ่งห้าหนึ่งให้ครบทั้งมาตราและต้องตีความรัฐธรรมนูญบวกข้อบังคับของสภาคู่กันด้วยคือจะตีความรัฐธรรมนูญอย่างเดียวแล้วไม่เอาข้อบังคับของสภามาพิจารณาด้วยก็ไม่ได้ เพราะว่าข้อบังคับการประชุมสภาข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กำหนดให้ประธานสภาตรวจสอบญัตติและหากมีข้อบกพร่องต้องแจ้งภายในเจ็ดวันเพราะฉะนั้นเนี่ยหากมันยังอยู่ในขั้นตอนตรวจสอบยังไม่ถือว่าเป็นการเสนอญัตติ จนถึงขั้นห้ามยุบสภาได้โดยอัตโนมัติ ในความเห็นของอาจารย์วัดติงสมิตนะครับท่านก็มีความเห็นว่าการเข้าชื่อเสนอญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ เป็นการดำเนินการภายในวงงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายกเนี่ยเป็นหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยไม่อาจทราบเรื่องการเข้าชื่อของสสได้คือพูดง่ายๆว่าสส เข้าชื่อกันไปเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ภายในของสภานายก ไม่อาจรู้หรอกว่าสสเข้าชื่อกันอะไรยังไงนะ และสสที่เข้าชื่อกันเสนอญัตติมีครบตามจำนวนที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้หรือไม่ เป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะก่อให้เกิดสิทธิในการอภิปรายไม่ไว้วางใจดังนั้นในระหว่างที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรตรวจสอบการเข้าชื่อกันนั้นว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ ระหว่างนี้จึงเป็นเพียงความประสงค์ของสสส่วนหนึ่งเท่านั้นยังไม่อาจถือได้ว่าเป็นการเสนอญัตติ อันก่อให้เกิดสิทธิในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีกระทั่งประธานสภาได้ตรวจสอบความถูกต้องของญัตติบรรจุเข้าระเบียบวาระและแจ้งให้นายกทราบแล้วนายกจึงไม่มีอำนาจยุบสภาผู้แทนจนกว่าจะมีการถอนญัตติหรือมีการลงมติแต่ได้คะแนนเสียงไม่มากกว่ากึ่งหนึ่ง สรุปง่ายๆ ความเห็นของอดีตผู้พิพากษา อาจารย์วัดติงสมิต นะซึ่งเป็นอดีตผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกาท่านก็เห็นคล้ายๆกับอาจารย์บวรศักดิ์ เห็นว่า แม้ว่าสสฝ่ายค้านจะเข้าชื่อกันเนี่ย นะ แล้วยื่น ตรงนี้ยังไม่ถือว่าปิดประตูการยุบสภาของนายกเพราะอะไร เพราะว่า ระเบียบข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นกฎหมายชั้นรองลงมาแต่เป็นระเบียบว่าด้วยการทำงานของสสในสภาเนี่ย มันยังมีบอกว่า ประธานสภาเนี่ยนะต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องอะไรก่อนไงเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงระหว่างเนี้ยยื่นปุ๊บก็ต้องตรวจสอบเนี่ยนะสามวันห้าวันเจ็ดวันเนี่ยก่อนที่ประธานสภาจะแจ้งให้นายกทราบว่าเอ้ยเขามีการยื่นญัตติมานี่นะสส ลงชื่อกันครบถ้วนถูกต้องตามข้อบังคับตามรัฐธรรมนูญนั่นแหละ นายกอนุทินจึงไม่มีอำนาจยุบสภาตั้งแต่บัดนั้นอันนี้คือการตีความของอดีตผู้พิพากษานะครับคุณผู้ชมเห็นว่าอย่างไร นะเออก็ ว่ากันไปนะครับ